สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอกเป็นตระกูล Shimano STELLA นะครับ NSW เบอร์ 18,000 นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวว่ากันในจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับตัวเกลียวแขนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับตัว knob นะครับ ลูกปืนเสียหายทั้งหมด2ลูกเลยนะครับมีสนิมขึ้นนะครับตรงนี้เลยเปลี่ยนให้นะครับลูกปืนไหลลื่นดีแล้วนะครับสำหรับตัวลูกปืนประคอง knob นะครับมาที่แรกมีคราบเรือขี้ตะกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นสนิมด้วยนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับ ดังปกติดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนประคองแกน spool ก็สมบูรณ์ดีทั้ง2ลูกนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตัวผ้าเบรกอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับเบรกหนักมากนะครับรุ่นนี้ใส่จระบีสมูทแดกให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูประบบตัวผ้าเบรกอะไรภายในให้ดูนะครับ จุดต่อมาลูกปืนในรูเลอร์นะครับมีทั้งหมด2ลูกถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับตัวชิ้นส่วนอะไหล่ก็มี ตัวชุดตัวประคองลูกปืนนะครับมีอาการแตกร้าวหน่อยนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ดีนะสำหรับลูกปืนนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงจุดนี้ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโชว์นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติดีนะครับถอดล้าง ชุดใต้กงใต้กากไม่มีสนิมขึ้นไม่มีสีปูดนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืนมันเป็น anti reverse นะครับจุดที่ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกปืนระบบการตีกลับนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขันนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับมีสึกหรอบ้างนะครับแต่มาอยู่การใช้งานแต่รวมๆว่ายังหมุนลื่นเนียนดีอยู่เลยนะครับผลิตภัณฑ์ของเซต Shimano นะครับสำหรับ รอกตระกูล SW โดยตรงนะครับ DG13 ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองได ไหลลื่นดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับจุดต่อมาระบบการทำงานของชุดตัวเรียงสายเฟืองตัวหนอนเขาไฟนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนด้วยนะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงปกติดีนะครับ มีลูกยาง O-ring นะครับเสียหายนะครับลูกยางกันฝุ่นนะครับตรงจุดนี้ผมเอาออกให้นะครับมีอาการเริ่มย้วย ไม่ เริ่มเหนียวด้วยนะครับถอดละเอาเลยเอาออกให้นะครับเดี๋ยวกลัวมาขัดตัวใต้โรเตอร์นะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ